ซุง ศตาวิน ถึงกับใจเสียหลังรู้ผลตรวจเพชรที่ ดิว อริสรา นำมาประกันเป็นของปลอม เปิดปากเล่าความจริงออกโหนกระแส ซุง ศตาวินช็อก ให้ยืม สิบสองล้านห้าแสน ดิวให้เพชรปลอมประกันไว้ รายการเล่าข่าวดาราวันนี้ พาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวกันค่ะ หลังจากที่ซุง ศตาวิน อินฟลูเอนเซอร์คนดัง แฟนของซ้อกาดออกมาเปิดเผยเรื่องเล่า เคยช่วยเหลือผู้หญิงท้องคนหนึ่งด้วยการให้ยืมเงิน แต่สุดท้ายตัวเองถูกหมายเรียกในคดีหนึ่ง ที่เขาบอกว่าตอนนี้เข้าใจแล้วว่าทำคุณบูชาโทษ มีความหมายว่าอย่างไร หลายคนสงสัยว่าเป็นเรื่องเดียวกันกับของเมวาสนา นักธุรกิจพันล้านและไฮโซสาวชื่อดังหรือไม่ ซึ่งเธอได้ออกมาประกาศตามหาทรัพย์สินของตัวเอง หลายรายการด้วยกัน มูลค่ารวมแล้วกว่า หกสิบสอง ล้านบาท โดยเรื่องราวเหล่านี้ค่ะมีคนโยงไปถึงดาราสาวคนหนึ่งอีกด้วย ซุง ศตาวิน และเมวาสนา ตกเป็นเจ้าทุกข์ หลังจากที่ล่าสุด หนุ่มกรรชัยไขคำตอบแล้ว โดยเปิดเผยในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่า เรื่องราวต้นเรื่องมาจากที่ดาราสาวติดหนี้ซุง ศตาวินและที่ผ่านมาได้มีการทวงเงิน แต่ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรไม่ทราบ ขณะที่ดาราสาวคนเดียวกัน ได้ทำธุรกิจกับคุณเมวาสนา มีการวางเงินมัดจำและดาราสาวได้มาปรึกษาเมวาสนา ว่าตนกำลังเดือดร้อนจำเป็นต้องรีบใช้เงินคืนซุง ศตาวินไม่อย่างนั้นจะถูกเปิดเผยชื่อเรื่องการยืมเงินไม่คืน จนได้มีการพูดคุยในเรื่องการนำสิ่งของของเธอไปจัดการแก้ปัญหา โดยหนุ่มกรรชัยย้ำว่าจุดนี้มีการเล่าเรื่องราวไม่ตรงกัน ฝ่ายของเมวาสนาเล่าว่าดาราสาวยืมเงินของตนไปวางไว้กับพี่คนหนึ่งที่ซุง ศตาวินให้ความเคารพ เป็นลักษณะการวางค้ำประกันไม่ใช่จำนำ เพื่อให้อีกฝ่ายสบายใจว่ามีการคืนเงินภายใน สิบห้าถึงยี่สิบ วัน แต่สุดท้ายทราบว่ามีการนำไปจำนำ นำไปแปรเปลี่ยนเป็นเงิน ฝ่ายดาราสาวบอกว่าเมวาสนารู้อยู่แล้วว่าจะเอาของไปจำนำเพื่อนำเงินไปใช้หนี้ เพราะตอนหลังยังพูดคุยกันอยู่เลยว่าจะเอาเงินไปไถ่ถอนของออกมา ดังนั้นจะไม่รู้เรื่องราวได้อย่างไร หนุ่มกรรชัยยังบอกว่าส่วนสถานการณ์ปัจจุบัน ทราบว่าฝ่ายซุง ศตาวินได้รับเงินคืนไปแล้วส่วนหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ก็มีข้อมูลไม่ตรงกัน เพราะฝ่ายคนยืมเงินบอกว่าเคลียร์หมดแล้ว แต่ส่วนที่เหลือคือสิ่งที่เขาบอกว่าจะเอาดอกเบี้ย ส่วนมุมของซุง ศตาวินยังไม่ได้ชี้แจงว่าได้รับเงินเต็มจำนวนหรือไม่ ล่าสุดเจ้าตัวเดินทางมารายการโหนกระแสเล่า และยังได้ชี้แจงข้อเท็จจริงต่างๆ ทั้งยังได้บอกว่าวันที่ซุงเองเดินทางไปมอบเงินให้ดิว สิบสองล้านห้าแสน ทางดิวได้ฝากเช็คเงินสด สิบสอง ล้าน พร้อมต่างหูเพชรเพื่อประกันกับซุง แต่เจ้าตัวได้มีการนำเพชรไปตรวจ แต่พบว่าผู้เชี่ยวชาญบอกว่าเพชรคู่นั้นไม่ใช่ของแท้นั่นเอง งานนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องรอติดตามกันค่ะ